พี่เบส เพิ่มกติกาค่ะ น้องต้อง ส่งให้ไวไม่ได้รับบาดเจ็บเร็วที่สุดไม่มีเสียงเหมือนเดิม และ แก้ว ห้าม ล้ม ถ้าแก้วล้มให้ส่งมาเริ่มใหม่ทั้งหมด จนกว่า จะเสร็จ เมื่อเสร็จแล้วถ้าน้ำไม่ถึงครึ่งแก้วแพ้ค่ะ ยากขึ้น เด็กๆสมมติว่าเก้าอี้นี้เป็นชีวิตเราค่ะ ชีวิตมันไม่ได้ง่ายนะเว้ย อย่าทำเป็นเล่นกลุ่มอื่นรักษาดีมากไม่มีเสียงยกเว้นกลุ่มหนึ่ง ควบคุมตัวเองหน่อยค่ะดาวพระศุกร์ ควบคุมตัวเองหน่อยค่ะน้องที่ขำตลอดเนี่ยค่ะ ถ้าไม่อยากให้เพื่อนซวย มีสติ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้ว น้ำนี้หกจริงเปียกจริงนะคะ ไม่ถึงครึ่งแก้ว เชิญออกไปข้างนอกค่ะ ช้าที่สุดเชิญออกไปข้างนอกและมีเสียงเชิญออกไปข้างนอกค่ะ กลุ่มหนึ่งระมัดระวังนะคะเพราะมีพวกขี้คุยอยู่ ถ้าพร้อม ตั้งสติ มีหัวใจ เริ่มค่ะ เสียงค่ะ ทำไมต้องทำทุกอย่างโดยใช้เสียงคะ ใช้หัวใจเป็นไหม เรื่องบางเรื่องไม่ต้องพูดเสพด้วยหัวใจได้ไหม พ่อแม่ไม่บอกว่ารักคุณทุกวันทำไมคุณรู้ว่าเขารักคุณล่ะ หรือคุณคิดว่าเขาไม่รัก ครู ก็ไม่เคยบอกว่ารักคุณ เสียงค่ะ ทำไมคุณถึงรับรู้ได้ แก้วห้ามล้มนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า กลุ่มไหนช้าสุดค่ะ วางให้เรียบร้อยลูกไม่มีเสียง ตั้งใจลองทำอะไรจริงจังดูบ้างสิ น้องลองประเมินตัวเองนะ น้องบางคนตั้งใจประคับประคองเก้าอี้ชีวิตประคับประคองความฝันแก้วน้ำ น้องบางคนยังไม่เคยตั้งใจ ใครยื่นอะไรให้ก็ลอง ใครชวนไปทำอะไรเร็วๆก็เอา สุดท้ายเก้าอี้ชีวิตก็สกปรก ความฝันก็พังทลาย เด็กๆเอ้ย ชุมชนที่เด็กๆอยู่พี่ไม่รู้มันเป็นยังไง แต่ทุกชุมชนมีความเสี่ยง คุณจะประคับประคองชีวิตคุณยังไง นี่คือโจทย์ของคุณค่ะ คุณจะทำยังไงให้ความฝันของคุณมันไปถึงจุดหมายปลายทาง โดยที่ไม่หก มันเป็นวิถีของเราค่ะ คุณรู้ไหม ทุกความฝันที่หล่นลงไป เหมือนทุกหัวใจ ที่ใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีหลักชัย โดยเฉพาะถ้าคุณไม่ประคับประคองเก้าอี้ ไม่ประคับประคองความฝัน น้ำที่ไหลแบบเนี้ย คือน้ำตาของพ่อแม่คุณ จำไว้นะคะ น้ำตาที่แสนราคาแพงกว่าน้ำในแก้วนี้เป็นร้อยเป็นล้านเท่า คุณจะทำให้เขาหลั่งน้ำตาเพราะคุณหรือเปล่า คุณเลือกอนาคตของคุณเอง กิจกรรมง่ายๆแค่นี้ พี่ขอไม่บอกว่าคุณเป็นยังไงคุณอ่านตัวเองนะ แต่พี่ขออนุญาตทำโทษ ด้วยการเชิญกลุ่มที่แพ้ด้านนอก ขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ให้พี่หน่อยค่ะ กลุ่ม3นะคะกลุ่มของพี่เอ็ม และมีน้องบางคนที่มาจากกลุ่มอื่นมานั่งอยู่ด้วยเพราะแถวไม่เท่ากัน กลุ่ม3ที่นั่ง2แถวนี้ หมดเวลาของคุณในที่นี้แล้วค่ะ ยืนค่ะ เชิญข้างหน้านี้ค่ะ ที่เหลือหันหน้ามาทางพี่ไว เรียงแถวหน้ากระดานค่ะ เราได้คนแพ้คนชนะแล้วนะ นี่คนชนะค่ะ นี่คนแพ้ค่ะ คนชนะนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ สุดยอด ปรบมือให้ชัยชนะของคุณหน่อยได้ไหมคะ โทษนะคะ พี่เนทแค่ทดสอบคุณว่าปรบมือให้ชัยชนะของคุณหน่อยได้ไหม แปลกนะแปลกใจเนาะ คุณกับคนข้างหน้านี่ใส่เสื้อเหมือนกันเลย กางเกงก็เหมือนกัน ปักชื่อโรงเรียนเดียวกันเลย แต่พี่แค่บอกว่าปรบมือให้ชัยชนะของตัวเองหน่อย คุณใช้สมองสั่งการแล้วปรบซะดังเลยค่ะ โดยลืมไปว่าเสียงปรบมือของคุณ มันกำลังตีหัวใจของใครบางคนที่เขาไม่มีสิทธิ์นั่งอยู่ตรงนี้กับคุณอีกแล้ว ขออนุญาต ใช้คำตรงๆเลยว่า พี่มาที่นี่ถูกแล้วค่ะ เพราะพี่รู้แล้วว่าเด็กที่นี่ไม่ค่อยมีน้ำใจอย่างที่พี่คิดจริงๆเด็กที่นี่เอาตัวรอดเฉพาะตัวเองจริงๆบางคนยิ้มให้เพื่อนในวินาทีที่เพื่อนยืนตรงนี้แล้วหัวเราะด้วยค่ะ เห็นแก่ตัวสิ้นดี บางคนปรบมือซะเสียงดังเพราะพี่สั่งไงตบเลยลืมคิดไปว่าเฮ้ย นี่เพื่อนพี่น้องกูนี่หว่า และน้องรู้ไหมว่าประเทศชาติเป็นแบบนี้เพราะคนเป็นแบบนี้ เรารอดจบ คนอื่นช่างแม่ง เรารอดเรียบร้อย คนอื่น แล้วไงอะ ทั้งถ้าให้พี่พูดจริงๆสี่กลุ่มเมื่อสักครู่นี้มีบางกลุ่มทำผิดด้วยค่ะแต่พี่ไม่พูด มีบางกลุ่มแอบพูดด้วยค่ะ โลกนี้เป็นแบบนี้ค่ะ โลกนี้เป็นแบบนี้ค่ะ มันมีที่ยืนเฉพาะคนชนะเท่านั้น ทั้งคนที่แพ้ก็ไม่ได้ฆ่าคนตายสักหน่อย วินาทีนี้เสียงปรบมือของคุณ กับคนเหล่านี้ที่เหมือนยืนอยู่กลางหน้าผา เสียงปรบมือนั้นเหมือนเป็นการเอาไม้กระทุ้งให้เขาหล่นหน้าผาเร็วขึ้น แค่นี้พี่ก็เห็นแล้วค่ะ ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย แค่นี้ก็พอรู้แล้วว่าสัมพันธภาพของเด็กที่นี่เป็นยังไง พี่ขออนุญาต ถามน้องบางคนก่อนที่จะเชิญเขาออกไปข้างนอก ขออนุญาต
เสียใจค่ะ
ข้างในนี้มีเพื่อนคุณไหมคะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงที่เขาปรบมือในวินาทีที่คุณแบบ เสียใจอ่ะคุณรู้สึกไงคะ
รู้สึกแย่ค่ะ
เมื่อกี้มีเพื่อนคุณปรบมือไหมคะ
ดีค่ะ
รู้สึกไงลูก
เสียใจค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงวันนี้คุณครูมานั่งเยอะแยะเลยแต่หนูโดนไล่ออกจากค่ายหนูอยากบอกครูว่าอะไรลูก บอกครูหน่อยสิลูกขยับมาบอกครูหน่อยสิลูก ขอโทษครูหน่อยไหม บางทีมันก็พูดไม่ออกค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ มีอะไรเคยทำไม่ดีกับครูไหมลูก มีไหมถามจริง
ดีครับ
วันนี้พี่ให้เป็นตัวแทนขอโทษครูหน่อยในฐานะที่คุณโดนไล่ออกจากค่ายนะคะขอโทษครูหน่อยค่ะ
ครับสิ่งที่ผมทำไม่ดีไปผมขอโทษครับ
แล้วคุณทำได้ยังไงครับพวกรุ่นพี่ เห็นน้องยืนร้องไห้แบบนี้ คุณเลยละเลยความรู้สึกเลยไม่เหลือใคร ในยามที่หัวใจคุณไม่ปกติ ฝัน หันกลับไปมองอีกที สอนน้องด้วยคำสั้นๆว่า มิตรภาพสำคัญกว่าชัยชนะค่ะ ขอบคุณนะ ที่พิสูจน์ได้เห็นว่าคนไม่เห็นแก่ตัวยังพอมี คนที่มีสติยังมี ว่าไงคะ ออกมาว่าไงคะ
หนูขอหนูขอออกไปกับเขาด้วยค่ะ
อะไรนะคะ
หนูขอออกไปกับเขาด้วยค่ะ
ทำไมคะทำไมต้องออกไปด้วย เพราะ
เพราะหนูก็ไม่ดีต่างจากเขาค่ะ
ทำไมคะ ไม่ได้ต่างจากเขาตรงไหนคะ
หนูขอสำนึกค่ะ
อะไรนะคะ
ขอโทษค่ะ
สำนึก ข้างหน้านี่มีเพื่อนคุณไหมคะ ขอไมค์ ในฐานะที่คุณกล้าค่ะ10 วินาทีพี่ให้คุณกอดเพื่อนคุณได้เชิญค่ะ10 9 8 7 6 5 4 3
ขอโทษเพื่อนที่ตบมือ แต่หนูจะเลวกับเพื่อนจะไม่ทิ้งกัน
เพื่อนต้องไม่ทิ้งกัน 4 3 2หมดเวลาค่ะ อยากบอกอะไรพี่บ้างเชิญค่ะ หันหน้าทางนู้นแล้วพูด
ผมขอโทษเพื่อนทุกคนและน้องๆที่ตบมือ ผมไม่ได้ทันตั้งตัว ไม่ต้องเสียใจยังไงเราก็ไม่ได้เจอกันแค่วันนี้วันเดียว ครับ
อีกคนว่าไงคะ
ผมขอโทษที่ตบมือ ผมอาจจะทำผิดไปบ้างแต่ผมขอโทษ ผมรักเพื่อนมาก
พี่ถามอย่างนี้ค่ะ พี่ให้ทำอะไรคุณก็ทำได้ใช่ไหมคะ ใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ อ่ะใช่ คนที่แพ้ทั้งหมด เดินเข้าไปขอบคุณพี่คุณแล้วกลับมานั่งเชิญค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณพี่คุณแล้วกลับไปนั่งขอบคุณเพื่อนคุณแล้วกลับไปนั่งไว เร็วๆค่ะ พี่คุณเขาเต็มใจค่ะ พี่คุณนะ ใส่เสื้อเหมือนคุณนะ วัดใจเขาดูค่ะว่าเขาจะทำให้น้องได้ไหม ขอไม่เยอะ ถ้าคุณรักสถาบันและรักน้องๆจริง คุณช่วยลดตัวเองเสียสละตัวเองแล้วคุกเข่าให้น้องหน่อยค่ะเชิญค่ะ คุกเข่า หมายความว่า เป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงค่ะ คนข้างหน้านี้คุณเชื่อ ไหมบางคนไม่เคยคุกเข่าให้พ่อแม่ตัวเองเลย เคยแต่ก้าวร้าวใส่ แต่เขาทำได้เพราะอะไร เพราะความรักมันขับเคลื่อนค่ะ พี่ขออีกอย่างเดียวค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้คุณทำทำไม่ได้ไม่ต้องทำ ถ้าคุณคิดว่ามิตรภาพสำคัญกว่าศักดิ์ศรีและทุกอย่าง สถาบันนี้เป็นสถาบันที่คุณรัก พี่ขอไม่มาก ช่วยก้มลงกราบน้องๆข้างในหน่อยค่ะกราบนะคะ กราบแล้วแช่ไว้ค่ะ พี่ไม่ได้ลบหลู่คน10 คนนี้นะ พี่แค่อยากรู้ว่าสำคัญกว่าการเป็นสถานศึกษาไหม แล้วพี่ก็ได้เห็นแล้ว เนาะ คนเหล่านี้อาจไม่เคยก้มลงกราบพ่อแม่เลย แต่เขากราบเพื่อนได้เพราะ มิตรภาพค่ะ ถ้าพวกเราไม่รักกันทั้งที่กินข้าวหม้อเดียวกันจะให้ใครมันรักวะเนาะ กอดเขาเลยลูก เห็นแก่หน้าโรงเรียนมากขึ้น เห็นแก่ชุดนักเรียน ไม่ใช่แค่เรียนจบ แต่จนวันสุดท้ายงามแล้วอยู่ที่นี่ ตลอดไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ลูก บอกเขาด้วยได้ไหมคะว่าเขาทำสิ่งที่ถูกต้อง ทำสิ่งที่ดีงาม ให้เขาจดจำวันนี้ไว้ค่ะ ให้เขาจดจำวันนี้ไว้ และพี่ๆและคุณครูอย่าเพิ่งไปไหนค่ะยืนข้างๆเด็กๆเลยค่ะ
ยังเฝ้าดูเราบินให้สูงขึ้น
วันนี้เพียงคนเดียวคิดได้
อย่างมีความสุข
พี่ก็ตายตาหลับแล้ว เพราะ ความตายอยู่รอบตัวเรา เด็กๆวันนี้คุณไม่ต้องขอบคุณพวกพี่นะ พวกพี่ มาเป็นวิทยากร สอนคุณให้เติบโต แต่คุณมองมาข้างหน้านี้ค่ะ ที่คุณเห็นข้างหน้านี้มีครูค่ะ ครูที่ทุ่มเทเพื่อคุณ แม้ว่าคุณจะเลวแค่ไหนเขาก็ให้อภัย และประคับประคองมาจนคุณกำลังจะจบม.3 แล้วนะไอเด็กดื้อ คุณจำได้ไหมว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณทำให้ครูเสียใจบ้างไหม และแค่ไหน ข้างหน้านี้ มีพี่จาก Unithai Daily News ถามว่าเขามานั่งดูคุณทำไม เพราะเขารู้ไง ว่าวันนี้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เราทำอะไรได้ไม่มากเท่ากับทำผ่านเด็ก วันนี้เขาคือครูบาอาจารย์เราลูก พี่เบสจะให้เวลากับคุณ2 นาทีสุดท้าย คุณช่วยรวบรวมความกล้าแล้วลุกขึ้นไปกอด เขาอาจเป็นคนที่คุณไม่เคยเจอ เป็นคนที่คุณไม่เคยคุยด้วย น้องๆม.3 เข้าไปให้ถึงครูนะลูกนะ โดยเฉพาะไอ้ตัวไหนค่ะ ใครที่กอดครูแล้วนั่งที่เดิมใครที่ยังเข้าไม่ถึงเข้าไปเลยค่ะ ทำไมต้องกลัวด้วยลูก แบ่งปันความรักนี้ค่ะ เอาละค่ะ กราบเลยลูกถ้าอยากกราบกราบเลยค่ะ อยากกราบกราบเลยลูกครูขาน้องก้มลงกราบค่ะ ประเมินค่าได้ ขอมอบภาพนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ให้กลับไปทำงานของเราอย่างดีที่สุดขอบคุณพี่ๆจากภาคเอกชนผู้เสียสละ จะมีใครสักกี่คนบนโลกใบนี้ ที่ทำให้เราได้มากมายขนาดนี้ มีไม่กี่คนหรอกลูก นี่ พี่อยากให้เด็กนั่งตัวตรง ตั้งสัญญากับตัวเองนะ ว่าคุณจะกลับไปทำอะไรเพื่อเขาบ้าง สัญญาไว้ในใจ และ ขอร้องนะคะ อย่าร้องไห้เฉพาะตอนนี้แล้วออกนอกห้องประชุมไปทำเร็วๆกับพ่อกับแม่เหมือนเดิม ไร้ประโยชน์ สำนึกได้วินาทีนี้ไม่ต้องไปป่าวประกาศที่ไหนบอกกับตัวเองว่ากูจะดีขึ้นได้ น้องคนนี้ลุกขึ้นเลยลูกเชิญค่ะ ยืนข้างๆพี่นะ คุณแม่ไม่อยู่แล้วใช่ไหมลูก
ไม่ค่ะ
คุณแม่ไปไหนลูก
หนูก็ไม่รู้ค่ะเพราะแม่ทิ้งหนูไปตั้งแต่ทารก
แล้วลูกอยู่กับใครอะลูก
อยู่กับย่า
ถามจริงเวลาเห็นคนอื่นเขามีแม่มารับน้องรู้สึกไงคะ
เสียใจ ที่แม่เราไม่มารับ และไม่ได้อยู่กับเรา
แล้วคุณพ่อยังอยู่ไหมลูก
ไม่อยู่ค่ะ
คุณพ่อเหนื่อยไหม
เหนื่อยอ่ะ
วันนี้ถ้าคุณพ่ออยู่ตรงนี้น้องอยากบอกคุณพ่อว่ายังไงลูก
หนูขอโทษที่หนูทำไม่ดีกับพ่อ
แล้วถ้าสมมติวันนี้ แม่มีโอกาสฟังสิ่งนี้ ลูกอยากบอกแม่ว่ายังไงลูก
หนูขอโทษที่หนูทำผิด
คิดถึงเขาไหมลูก อยากขอให้เขากลับมาไหม บอกเขาหน่อยสิลูก
อยากให้แม่กลับมาหาหนู
น้องดูคนคนนี้นะ แม่ไม่รู้ไปไหนไม่มีความทรงจำเรื่องแม่เลย มีแต่พ่อย่า คนที่ไม่มีมันจะร้องไห้แบบเจ็บที่สุดแต่คนที่มีมันไม่เข้าใจหรอก ไม่เข้าใจหรอก และไม่มีวันเข้าใจด้วย ตราบเท่าที่วันที่เราไม่มีนั่นแหละ เราจะเข้าใจ วันนี้ไม่มีคุณแม่ใช่ไหมลูก ท่านผอ.ค่ะไปเรียนเชิญข้างหน้าหน่อยได้ไหมคะ ท่านผอ.ช่วยกอดเด็กคนนี้แทนอ้อมกอดที่เขาไม่เคยมีเลยได้ไหมคะ ในฐานะแม่คนคนหนึ่ง กอดเด็กผู้หญิงคนนี้หน่อยในใจเราผอ.ไปฝากดูแลน้องๆเหล่านี้เป็นพิเศษด้วยนะคะ หนูเป็นแม่นะลูกนะ เอาละขอบคุณท่านผอ.มากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอพูดสิ่งนี้เพื่อผู้ชายคนสุดท้าย ผู้ชายที่อมยิ้มแบบนี้ให้เรามาตลอด ผู้ชายที่วันนี้คงนอนไม่หลับ เพราะประเทศชาติกำลังระส่ำระสาย บ้านนี้เมืองนี้ไม่มีถนนไม่มีน้ำไม่มีไฟ
เหนื่อยไหมหมอ
ใครทำให้
ทางที่เรามาวันนี้ ดีขึ้นแล้วนะ
คนบางคนไม่มีสัญชาติไทย
เมื่อก่อน ทางแย่กว่านี้เยอะเลย
ใครให้
แต่หมอรู้ไหม มีคนหนึ่ง เคยเดินขึ้นมาบนนี้โดยไม่บ่นสักคำ
คนไทยร่วมชาติที่รักมองภาพนี้ค่ะ
ใครครับ
แล้วจำไว้นะลูก
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พวกเราเป็นหนี้บุญคุณในหลวงค่ะ หมดเวลาแล้วขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในวันนี้โดยเฉพาะ Unithai ปรบมือให้ Unithai หน่อยค่ะ ขอบคุณครูบาอาจารย์นะคะที่ให้เกียรติมาฟังเวฟขอบคุณที่จากเดลินิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนและ ขอบคุณเด็กๆนะคะ โชคดีนะลูกประสบความสำเร็จทุกคนเราอาจจะไม่ได้เจอกันแต่เราจะเป็นพี่น้องกันตลอดไป คนดีมันมีวันตายค่ะแต่ความดีไม่มีวันตาย ลาก่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ